ชมจอบใหญ่ อีกสัก องค์หนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นสำหรับบรรดา นักสะสมที่เพิ่งสะสมกันใหม่ๆนะครับก็เข้าใจว่า บางท่านก็อาจจะ เพิ่งเข้ามาศึกษากันได้ไม่นานนะครับอาจจะ มีเวลาศึกษาอยู่แค่ เพิ่งเริ่มต้นใหม่ก็มีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะนำมาให้เพื่อนๆที่กำลังเข้ามาศึกษากันให้มีความเข้าใจมากขึ้น หลักในการดูของหลวงพ่อเงินก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่า จะต้องดู เนื้อมวลสารหรือดูลักษณะสีสันของโลหะ คราบ ความเก่าของโลหะนะครับ อย่างเช่น องค์นี้จะเป็นพระที่ไม่ได้ถูกล้างนะครับเป็นพระที่ยังอยู่ในคราบเดิมๆซึ่ง โอกาสที่เราจะพบเห็นคราบเดิมๆนี้ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับสำหรับ พระ เหรียญจอบนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เหรียญจอบนี้ผมมักจะเก็บอยู่ในสภาพเดิมๆมากกว่าที่นำไปล้างนะครับแต่ถ้าเป็นพระรูปหล่อ ผมเองเป็นคนที่ชอบล้างถ้าเป็นพระรูปหล่อแต่ถ้าเป็นพระที่ เป็นจอบนะครับไม่ว่าจะจอบใหญ่จอบเล็กจะไม่ค่อยล้างนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ ผมไม่ค่อยห้อยหรือว่าเป็นพระที่ผมไม่ค่อยได้ ได้สนใจอะไรมากนะครับก็คือเพียงจะเก็บสะสมเอาไว้เพียงแค่นั้นเอง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับ รูปหล่อนะครับแต่ถ้าเป็นพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน ก็มีการ ห้อยไปโน่นมานี่นะครับ คู่กันกับ พระสมเด็จ หรือ งั้นก็โดยส่วนบางวันก็จะห้อย พระสมเด็จคู่กับ หลวงปู่ทวดบางวันก็อาจจะห้อยพระสมเด็จคู่กับ หลวงพ่อเงินนะครับ ก็เป็นธรรมดาของ คนที่ชื่นชอบนะครับคือ ถ้าห้อยหลายองค์เกินไปนะครับก็ เดี๋ยวก็คนก็มองว่าเราเองทำไมห้อยเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าห้อยก็ส่วนที่ขาดไม่ได้คืออะไรถ้าผมห้อย โดยส่วนใหญ่ถ้าผมห้อยพระเนี่ยก็คือส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องมีสมเด็จหนึ่งองค์ ส่วนอีกองค์หนึ่ง ซึ่ง สมเด็จผมโดยส่วนใหญ่ผมก็จะทำไว้เป็นสามห่วงนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็อาจจะเป็นพระอื่นๆนะครับที่ มองว่าอยากจะห้อยอะไรไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาหรือจะเป็น หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวดนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ นั่นก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะ จริงๆแล้วก็คือห้อยเพียงแค่พระสมเด็จองค์เดียวนี่ก็เพียงพอแล้วนะครับเป็นพระที่ ครอบจักรวาล ที่คุ้มครอง ตัวเรานะครับ ผมเชื่อว่า ทุกครั้งที่รอดหรืออะไรมาเนี่ยไม่ค่อย ประสบอุบัติเหตุ เหมือนกับคนอื่นนะครับมักจะมีพอเรา สมมุติว่าเราขับไปสมัยเป็นหนุ่มขับไปนานๆมีโอกาสง่วง หรือ ในลักษณะที่ เราขับไปอยู่ดีๆนะครับก็มีโอกาสที่ เราจะดับไปเลยนี่นะครับก็ถ้ารถจะเฉออกไปไหนจะไปทำอะไรนี่ก็มักจะมี มีเสียงมาเรียกปลุกนะครับว่าตื่นตื่นนะครับ อพอตื่นขึ้นมาเออเราถึงรู้ว่ารถของเรานี่กำลังจะ ลงข้างทางแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำมาให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกัน ให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆ ไว้แต่เพียง